สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Unsleep Sheep Racing กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ จะมาถอนเงินอย่างเดียวเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นการถอนครั้งแรกเลยนะครับ ยังทำไม่เป็นเลยนะ แต่ว่าคิดว่าคอนเซปต์น่าจะคล้ายๆกันทุกๆเกมนะครับ ก็เดี๋ยวลองถอนเลยละกันนะครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญ BLUE off นะครับ อยู่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ และจะต้องแลกเป็น BLUE on ก่อนนะครับ อ่ะ แลกเลยครับ อาจจะเดี๋ยวต้องสลับตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่ะ แล้วก็ใส่ไป เดี๋ยวขอแลกเป็นกลมๆแล้วกันเนาะ ก็คือ สามพันเก้าร้อย นะครับ กดโอเคครับ อ่ะก็คือเราจะต้องเสียค่าฟรี ยี่สิบ เหรียญนะครับ โอเค กด อ่ะ ก่อนจะกดตกลงทวนอีกนิดนึงนะครับ เราแลกเหรียญ BLUE off สามพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ จะได้ BLUE on นะครับ สามพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ กดตกลงครับ โอเคเขาให้รอการยืนยันธุรกรรมนะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เหรียญ BLUE off ของผมจะเหลือ เจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็ตอนนี้ BLUE on มีอยู่ สี่พันยี่สิบสาม เหรียญรวมของเก่าด้วยเนาะ ก็จะขายครับ กดขายครับ นะครับ แลกจาก Blue กลายเป็นเหรียญ Sheep นะครับ ก็แลกไปครับ เดี๋ยวขอเป็นสักเอ่อ สี่พัน ละกันครับ ถ้วนๆ กลายเป็น สี่พัน เดี๋ยวเหลือเอาไว้หน่อยนึงนะครับ เอาไว้ซื้อพวกอาหารนะครับ อ่า สี่พัน นะครับ จะได้ เก้าร้อยสี่จุดแปดแปด นะครับ เหรียญชีฟ อ่า กดเซลเลยครับ เขาก็จะให้มายืนยันที่หน้านี้นะครับ คลิกที่อนุญาตครับ แล้วก็ใส่รหัสเข้าไปครับ โอเค ก็รอเหมือนเดิมครับ รอการยืนยันธุรกรรม เจ็ด การยืนยันนะครับ รอสักครู่นะครับ สี่แล้วนะ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเหลือเหรียญ Blue On อยู่ ยี่สิบสาม เหรียญนะครับ กลายเป็นเหรียญชิป ตอนนี้รวมของเก่าด้วยของผมมี เก้าร้อยสิบหก นะครับ ก็ทำการขายเช่นเดียวกันครับ เพื่อจะเป็นเหรียญครับนะครับ แอบดูตรงนี้ก็ได้ครับ เดิมนะครับมีอยู่มีเหรียญครับอยู่ ยี่สิบสี่จุดหกห้า เหรียญเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองขายเลยครับ เอาเป็นเลข อ่า เอาเป็น เก้าหนึ่งหก ก็ได้เนาะ เพราะมันรวมแล้วมันจะได้เป็น อ๋อ ขอโทษที ลืมไปมันต้องแลกด้วย อ่ะ สมมุติ สมมุติเอา เก้าร้อย จะได้เป็น สิบสาม ครับ โอเค อ่ะ กด กดเซลไปครับ ปึ๊บ ให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยืนยัน เจ็ด ครั้งนะครับ สอง แล้วนะ สี่แล้วครับ ห้าแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ก็ตอนนี้เหรียญชีฟเหลืออยู่ สิบหกจุดหกสี่ นะครับ แอบไปดูนิดนึงก็ได้ครับ อ่า ตอนนี้ผมมีเหรียญครับ อยู่ในบัญชี สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งหก นะครับ โอเค ก็วิธีการก็คือประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้ก็เงินเข้าไปอยู่ในพอร์ตเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ นะทั้งหมดใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ แป๊บเดียวเองจากตั้งแต่การแลกจากเหรียญ Blue Off เป็น Blue On จาก Blue On ไปเป็นเหรียญ Sheep แล้วก็จากเหรียญ Sheep ไปเป็นเหรียญครับนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง โอเคครับ งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันครับผม ครับ สวัสดีครับ